สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Wealth Republic ช่องที่อยากให้คุณมีเงินออมผ่านการลงทุนด้วยกองทุนรวมโดยมีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลครับ เมื่อต้นปีครับเราได้ทำคลิปแนะนำขาย LTF ตอนเซ็ตประมาณ 1,700 นะครับสำหรับพี่ๆนักลงทุนที่ถือครบกำหนดนะครับ แต่ณวันนี้ครับเซ็ตตกลงมาเหลือ 1,580 ครับสำหรับพี่ๆนักลงทุนที่ยังไม่ได้ขายตกรถหรือยัง และมีทางออกอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาร่วมพูดคุยกับพี่ลีสุจารี CEO Wealth Republic กันครับ ก็จากต้นปีนะครับเราได้ทำคลิปเกี่ยวกับ LTF นะครับแนะนำให้ขายที่ประมาณ 1,700 นะครับแต่ณวันนี้นะครับวันที่ 13 พฤษภาคมนะครับเซ็ตเหลือ 1,580 แล้วครับถ้าคนที่ตัดสินใจอยู่ไม่ได้ขายถือว่าตกรถไหมครับพี่ลี
ก็ต้องเรียกว่าตกรถนะคะน้องเชคเพราะว่าจาก 1,580 กว่าจะไปถึง 1,700 เนี่ยใช้เวลานะ
ครับ
ทีนี้เราย้อนกลับไปถึงตั้งแต่ตอนที่เรามีวิกฤตเนาะของโควิดนะคะที่ตอนนั้น
ครับ
index อยู่ที่ 969
ครับ
กว่ามันจะไต่มาถึง 1,700 เราบอกนักลงทุนทุกคนเลยนะ บอกว่าโอ้โหมันมาไกลมากแล้ว 1,700 ขายเหอะ ก็เราก็เลยพยายามที่จะคุยกับนักลงทุนที่มี LTF
อื ม
ทุกๆคนนะคะว่าได้เวลาที่ต้องขายแล้วเพราะว่า
ครับ
Index มันมาไกลแล้ว แล้วก็PE บ้านเรามันก็แพง น้องเช็คว่าเท่าไหร่แล้วตอนนี้ PE ถึงแม้มันจะตกไป
ก่อนที่ตกอะครับจะอยู่ประมาณ 17นะครับถ้าตกลงมาก็เดี๋ยวต้องลองคำนวณดูอีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่ ตัวเลขมันก็คง มันก็อาจจะดูดีขึ้น
ครับ
แต่มันก็ถือว่าแพง
ครับ แต่ว่าเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามอย่างเงี้ยครับที่เศรษฐกิจเติบโตก็ถือว่าแพงครับ
ใช่ ถือว่าแพง เพราะว่า GDP เราปีนี้มันท่าทางมันก็จะไม่ค่อยไปไหนเนาะ
ครับ
ตอนนี้หนี้ของเราหนี้ครัวเรือนหนี้อะไรต่างๆก็เยอะ แล้วก็ปัญหาทางเรื่องเศรษฐกิจ แล้วก็การเปิดเมืองของเราเนี่ย ตอนนี้ก็ยังลุ้นๆอยู่เนาะเพราะว่าคนจีนไม่มา
ครับ
คือการท่องเที่ยวของเรา เศรษฐกิจของเราเนี่ยมันไปอิงตรงนั้นเยอะนิดนึง ทีนี้พอเรื่องของการส่งออกการท่องเที่ยวซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นเครื่องจักรหลักในการกระตุ้นเศรษฐกิจของเราเนี่ย มันทำงานได้ไม่เต็มที่ตรงนี้เนี่ย คนจีนก็โควิดรอบ2นี่น่ากลัวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนจีนไม่มาเนี่ยมันก็จะเหลือแต่นักลงทุนหรือว่าเป็นนักท่องเที่ยวของชาติอื่นที่มาก็ทำให้สถานการณ์ทางเศรษฐกิจของเราก็จะค่อนข้างกดดันนิดนึงนะน้องเชคเนาะหุ้นด้วย
ครับ ครับและอย่างนี้ พี่ลีมีคำแนะนำอย่างไรสำหรับคนที่ยังไม่ได้ขาย LTF เมื่อต้นปีครับ
ค่ะ ก็ก่อนที่เราจะดูคำแนะนำเนี่ยเราไปดูว่าเขาเสียโอกาสเท่าไหร่ก่อนไหมคะ จะได้แนะนำได้ถูกนะคุณเชนะน้องเช็คเนาะ
ได้ครับ ครับ
ก็ถ้าพี่ดีดูตัวเลขแล้วเนี่ยคนที่ไม่ขายนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเขาถือหุ้นเล็กหุ้นใหญ่นะน้องเช็คนะ
ครับ
ถ้าถือหุ้นขนาดเล็กเนี่ยเท่ากับว่ามันติดลบมาตั้งแต่ต้นปีเนี่ยลบประมาณ 8 ถึง 10% เท่ากับว่าก็เสียโอกาสไป
ครับ
8-10% ของโอกาสที่จะทำกำไรทีนี้
ครับ
ถ้าลดหย่อนลงมาก็เหลือที่ประมาณ 5-6% เพราะฉะนั้นต้องไปสำรวจนะคะว่าจริงๆแล้วถือหุ้นขนาดเล็กหรือว่าขนาดใหญ่
ครับ อืม
นะคะถ้าถือหุ้นขนาดเล็กหรือว่าหุ้นปันผลอะไรพวกนี้เนี่ยเท่ากับเสียโอกาสไปประมาณอาจจะ
ครับ
8-10% นะคะจากการที่เราไม่ได้ขายนะคะทีนี้ถ้าสมมุติว่าเป็นการถือหุ้นใหญ่ก็ไม่ได้เลวร้ายเกินไปนะน้องเช็คเพราะว่า
ครับ ครับ
ก็ติดลบสักประมาณ 2% แล้วก็บางกองมีน้อยกองมากที่บวกก็บวกแค่ประมาณ
อืมครับ
1%
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตอนนี้คนที่ไม่ได้ขายตอนนี้ถ้าเป็นหุ้นใหญ่ก็ถือว่าไม่ได้ขาดทุนอะไรเยอะนะคะค่าเสียโอกาสตรงนี้แต่ถ้าเป็นหุ้นเล็กก็เยอะเยอะนิดนึงเนาะ 8-10% ฉะนั้นจังหวะของการขายก็เลยสำคัญนะคะสำหรับ
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
การที่เราดูว่าเราควรจะขายเมื่อไหร่
คือจะแบ่งเป็น2กลุ่มนะครับก็คือ LTF ที่ถือหุ้นใหญ่กับ LTF ที่ถือหุ้นเล็กนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ยังไม่ได้ขายที่ตกรถนะครับพี่ลีมีคำแนะนำอย่างไรบ้างเหรอครับมีทางออกอะไรบ้างครับ
ค่ะสำหรับคนที่ต้องเรียกว่าเสียโอกาสที่จะทำกำไรไปเพราะว่ามันตกไปประมาณอาจจะ
ครับ
2-10% แล้วแต่กองที่เราถืออยู่นะคะก็ระดับ
ครับ
2-10% เนี่ยถ้าบางคนรับได้เนาะแล้วก็อยากจะเอาเงินออกมาเพื่อไปหาโอกาสการลงทุนอื่นๆเนี่ย
ครับ
ทางเลือกตอนนี้มันก็คือเป็นทางเลือกของการขายในตอนนี้นะคะถ้าขายในตอนนี้ก็ต้องไปหาโอกาสการลงทุนอื่นเลยอะค่ะ
อืมครับ
ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะเทียบให้ดูนะว่าการลงทุนอะไรบ้างที่จะเป็นโอกาสของการลงทุน
อืม ครับ ครับเพราะว่า LTF มีลงทุนได้แค่ในประเทศไทยอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ไหมคะ ใช่ อันนั้นมันคือข้อจำกัดของ LTF ที่
ครับ
ทำให้ถ้าเราไม่ตัดขายในตอนนี้ เท่ากับเราต้องอยู่ในหุ้นไทยต่อนะ
ครับ
คำนี้ทีนี้ทางเลือกเราก็อย่างที่บอกน้องเชฟไปก็เท่ากับมี2ทางเลือกนะคะสรุปมาว่าสำหรับคนที่ทำใจยังไม่ได้โอ้โหแบบหุ้นตกไป
ครับ ครับ <chuckles> ครับ
8-9% 5-6% หรือว่า 2% เนี่ยอยากจะให้มันฟื้นมากลับมาในระดับที่เคยได้อย่างเงี้ยถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องรอนะคะแต่ถ้าถามน้องเชคกลับไปว่าถ้ารอ
ครับ
Index กลับไปอีกเนี่ยมันจะมีปัจจัยอะไรไหมที่จะมากระตุ้นการเติบโตของหุ้นไทย
ครับ
อันนี้เราอาจจะต้องดูปัจจัยหลายๆด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นการเติบโตในระดับของธุรกิจต่างๆตอนนี้กับภาพใหญ่ของเศรษฐกิจของประเทศไทยเนาะ
ครับ
ว่ามันจะขับเคลื่อนแล้วทำให้หุ้นมันไปต่อถึงระดับไหนอย่างตอนนี้เรื่องของเฟดขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยเงินมันจะไปทางไหนคะน้องเช็ค
ครับ ก็กลับไปที่อเมริกาครับ Fund Flow ก็คงจะไม่ไหลเข้าประเทศไทยครับ
ใช่ตอนแรกเรามีความหวังลึกๆเนาะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราคิดว่าหุ้นใหญ่จะกลับมาปีนี้
ครับ <chuckles> ครับ
แต่พอเจอเรื่องสถานการณ์ที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็ขึ้นแรงด้วยเนี่ย
ครับ
ความหวังเล็กๆของเราดูเหมือนมันจะไม่ค่อยมีความหวังเท่าไหร่แล้วเนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นหุ้นใหญ่ที่จะกลับมาก็ต้องเป็นเรื่องของสถานการณ์ของการลงทุนของ นักลงทุนสถาบันบ้านเราอะนะคะ
ครับ
ทีนี้อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการเติบโตของ
อืม
Index ของบ้านเราเนาะ
ครับ ครับ
ทางเลือกแบบนี้เนี่ยนักลงทุนต้องชั่งใจเอาเองนะคะ
ครับนี่ก็เป็นทางเลือกแรก
ว่า เป็นทางเลือกแรกก็คือถือรอ
ครับ ถือรอครับ
แล้วก็กลับไป 1,700 ไหมหรือว่าแต่กว่าจะไป
ครับ
1,700 มันไปตาม step ของมันเนาะ
ก็จากถ้าวิเคราะห์ดูจาก Fund Flow แล้วก็มีโอกาสน้อยครับแล้วก็การเติบโตทางเศรษฐกิจก็มองว่ามีโอกาสน้อยครับนี่ก็เป็นทางเลือกแรกที่ให้นักลงทุนพิจารณานะครับแล้วก็ทางเลือกที่2ล่ะครับพี่ลี
ค่ะทางเลือกที่2ก็คือตัดขายตอนนี้เลยเพราะว่านักลงทุนกลุ่มที่ขายได้เนี่ยก็คือไม่ได้ขายทั้งหมดนะคะเพราะว่าเราถือ
ครับ
LTF อย่าลืมว่าเราถือมาหลายล็อตเนาะ
ครับ
บางคนเนี่ย ถือแล้วก็ขายทุกปีอยู่แล้ว
อืมครับ
นะคะไม่ว่าจะกำไรหรือขาดทุน หรือว่าบางคนอาจจะถือแล้วลืมขายนะคะก็ถ้าเป็น2016ก็คือเป็นปีที่ขายได้ในปีนี้งั้นถ้าขายได้เท่าไหร่สมมติว่ามันมีอยู่
ครับ ครับ
100% อาจจะขายได้แค่ประมาณ 20% แล้วเรายอมที่จะตัด ตัวนั้นออกมาขายเนี่ยเราก็ขายมา 20% เท่ากับว่าเงินส่วนใหญ่เรายังอยู่ในหุ้นไทยนะ <laughs> อย่าลืมค่ะเราก็ไม่ได้หายไปไหนเนาะเพราะว่าเป็นการลงทุนของเราอยู่นะคะแล้วก็เราก็มี
ครับ
SSF ที่เป็น หุ้นไทยที่เราได้พิเศษมาเมื่อช่วงโควิดอีกนะคะเพราะฉะนั้นเงินลงทุนในหุ้นไทยเรามีอยู่แต่เราอยากจะเอาเงินก้อนนี้มาหาโอกาสเพราะฉะนั้นก็ขายเลยทีนี้เวลาขายขาดทุนเท่าไหร่ต้องยอมรับให้ได้นะ
ครับ ครับ
บางคนก็อย่างที่เราบอกตัวเลขไปอ่ะอาจจะติดลบไป 2-3% 5% แต่ทีนี้ช่วงของการซื้อตอนซื้อต้นทุนไม่เท่ากันไงก็ต้องไปตรวจสอบต้นทุนก่อนแล้วก็ถามตัวเองนะว่ารับได้ไหมที่จะขายขาดทุนตัวนี้แล้วก็เอาตัวขาดทุนนั่นแหละบันทึกไว้แล้วก็ไปหาโอกาสการลงทุนใหม่
ครับ ครับ ครับ
นะคะตอนนี้มันก็เลยเป็นทางเลือกว่าแทนที่เราจะอยู่กับหุ้นไทย เราก็อาจจะไปหาโอกาสที่มันได้มากกว่าการลงทุนในหุ้นไทยอะค่ะ
ครับ ครับและการหาโอกาสไปที่เศรษฐกิจที่ยังเติบโตอยู่ผลตอบแทนที่สูงกว่าครับพี่ลีมีตัวเลือกอะไรบ้างเหรอครับ
ค่ะตอนนี้ก็ถ้าเป็นตลาดโลกนะคะอย่างที่เราทราบว่าหุ้นดีๆ Apple Amazon Google พวกเหล่านี้เนี่ย
ครับ
ก็ตกมาเยอะนะ
ครับ
น้องเช็คมีข้อมูลของกอง Set 50 มาให้นักลงทุนได้ดูใช่ไหมคะ
มีครับ ตรงนี้เช็คมีข้อมูลนะครับ เพราะว่า LTF เป็นการลงทุนระยะยาวนะครับ มีข้อมูลตั้งแต่ 1 ปี 3 ปี 5 ปี 10 ปีครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยครับ ถ้าเราลงทุนในกองทุน SET 50 นะครับ 1 ปีย้อนหลังจะได้ผลตอบแทน 2.9% ครับ 3 ปีย้อนหลังลบ 2.5% ครับ 5 ปีย้อนหลังได้ผลตอบแทน 1.61% ครับ และ 10 ปีย้อนหลังได้ผลตอบแทน 4.05% ครับ ผลตอบแทนตรงนี้เป็นยังไงบ้างล่ะครับพี่ลี
โอ้โฮต้องเรียกว่าน้อยมากเลยนะคะทีนี้คนที่ลง
ครับ
LTF เนี่ยหลายๆคนก็ถึงได้บ่นนะคะเพราะว่าตลาดหุ้นไทยถ้า
ครับ
ลงทุนยาวเนี่ยตอนนี้ก็คือผลตอบแทนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะนะคะได้ระดับแค่ 3% 5% นะคะ
ครับ
เรามองเป็นเรื่องของการลงทุนเพียวๆล้วนๆโดยที่ไม่ได้ผลประโยชน์ทางภาษีเนี่ยการลงทุนที่ได้เท่านี้เนี่ยคนก็จะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เนาะเพราะว่าน้อยเกินไปนะคะเงินเฟ้อบ้านเราก็
ครับ
2-3% เนาะผลตอบแทนก็ได้แค่ประมาณ
ครับ
2-3% เท่านั้นมันก็ถือว่าต่ำเกินไปนะคะ
แล้วมีทางเลือกอื่นไหมครับ ถ้านักลงทุนตัดสินใจว่าจะขายวันนี้แล้วไปหาตัวเลือกอื่นนะครับที่จะให้ผลตอบแทนสูงกว่ามีไหมครับ
ค่ะก็เราเทียบง่ายๆกับ S&P 500 ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวน้องเช็คอาจจะมีข้อมูลที่ให้นักลงทุนได้เปรียบเทียบเนาะว่าการลงทุนในเอาง่ายๆเลยนะคะเป็นหุ้น Blue Chip ของไทยเทียบกับ S&P 500 ที่เป็นหุ้น Blue Chip ของทางฝั่งอเมริกาเนี่ย
ครับ
ผลตอบแทนระยะสั้นกลางยาวเป็นยังไงอันนี้เรามาเปรียบเทียบให้เห็นกันค่ะ
เช็คจะเปรียบเทียบหุ้น Blue Chip นะครับของบ้านเรานั่นก็คือ SET 50 นะครับแล้วก็ของอเมริกานั่นก็คือ S&P 500 ครับเป็นข้อมูลณวันที่ 13 พฤษภาคมครับ Year to date ครับ SET 50 นะครับให้ผลตอบแทนติดลบครับ 3.82% S&P 500 ให้ผลตอบแทนลบ 17% นะครับ 1 ปีย้อนหลังนะครับ SET 50 ให้ผลตอบแทน 0.03% ครับ S&P ลบ 3.98% ครับ แต่ 3 ปีย้อนหลังครับ SET 50 ลบ 13% ครับ S&P 500 บวกถึง 43.46% ครับ และ 5 ปีย้อนหลังครับ SET 50 ครับลบ 3.10% S&P 500 บวก 79.58% เลยครับ ดูอย่างนี้แล้วผลตอบแทนระยะยาว S&P 500 จะน่าสนใจมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าของเขาเป็นบริษัทระดับโลกนะคะอย่างที่เราทราบว่าธุรกิจเขามันขยายเครือข่ายไปทั่วโลกแล้วก็มีการเติบโตดังนั้นเงินของเราเนี่ยเวลาเราอยู่ใน LTF ซึ่งเป็นหุ้นไทยล้วนๆแล้วก็ถืออยู่ไว้เยอะพอสมควรเนี่ยการที่เราแบ่งมาส่วนหนึ่งนะคะ 10-20% ทุกปีของเงินทั้งหมดที่เรามีอยู่เนี่ยเอาไปลงทุนต่างประเทศก็ไม่ได้เป็นอะไรที่มีทำให้ความเสี่ยงเราเพิ่มขึ้นนะน้องเช็คเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการกระจายความเสี่ยงแล้วก็หาโอกาสการลงทุนนะคะดังนั้นนักลงทุนที่ถือ
ครับ
LTF แล้วมีเงินก้อนใหญ่อยู่ในนั้นนะคะก็ควรที่จะพิจารณาขยับขยายได้แล้วในช่วงนี้เพราะว่าตลาดเมืองนอกมีโอกาสมากกว่าดังนั้นก็เป็น
ครับ
เรื่องที่ดีที่เราจะทำอะไรสักครั้งหนึ่งในชีวิตเราในช่วงนี้เพื่อสร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับพอร์ตการลงทุนของเราค่ะค่ะสำหรับพอร์ตของนักลงทุนนะคะก็จะมีอยู่2ส่วนนะคะคือส่วนที่ครบกำหนดที่ขายได้กับส่วนที่ต้องถือต่อเพื่อให้ถึงเวลาตามกฎหมายนะคะสำหรับนักลงทุนที่มองหาโอกาสในเรื่องของการลงทุนในช่วงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นพอร์ตในส่วนที่ขายได้ก็มาปรึกษาเราได้นะคะว่าอยากจะปรับเปลี่ยนเพื่อไปซื้อไปลงทุนอะไรที่ให้ผลตอบแทนที่ดีนะคะสำหรับพอร์ตที่ยังขายไม่ได้ก็ยังปรับเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันนะคะก็เอามาปรึกษาเราได้เช่นเดียวกันค่ะน้องเช็คมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมคะ
ครับ ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลและคำแนะนำจากพี่ลีมากๆนะครับ ก็สำหรับนักลงทุนนะครับที่ต้องการจะขายหรือว่าต้องการที่จะปรึกษาหาผลตอบแทนที่สูงกว่านะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาที่ @wealthrepublic นะครับ เรายินดีตอบทุกคำถามครับสำหรับวันนี้เช็คกับพี่ลีลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ